ที่สามสี่ ถึงแล้ว อ๋อ อ๋อ เราจะลงซ้อน ลงลงจากไหนอืม อืม อืม อืมการดึงเพื่อเปิดประตูได้ เออ เราไม่แน่เลย น่าจะปิดฝั่งนู้นด้วยวิธีใดติดต่อ มันโล่งจริงๆเลยนะ อ่า อ่ะ เอ้า เว้ย แพงนะเว้ย เอารถตั้งร้อยกว่าบาท อ่า เออ เออ ผมอะ ผม ไม่เยอะเลยวะ แต่ไอ้หมอเนี่ยมันนอนนอนข้างโรงพยาบาลนะเนี่ย อืมหมดแล้ว อืม นี่ต้นไม้นะ โอเคมีเนื้อเรื่องให้ลง ตอกแล้ว อืม
Zombie plants.
เดี๋ยวสินะ ได้ก็เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง ไม่ได้ไม่กินยา ไม่กินยาใช่ไหม ไม่กินยาไม่กินยาใช่ไหม ยาไม่กินยาใช่ไหม ไม่มียายาไม่กินยาใช่ไหม ยาไม่กินยาใช่ไหม ไม่กิน ใช่ไหมไม่ได้กินยา อืมไม่ได้ไปไหน มันไม่ได้มันจะยาไม่พอ ไอ้เราเนี่ยเราจะตายอ่ะ ขอ ขอแล้วไป อืม ครับ โอ้ยเขาไม่รู้เลย อืม เที่ยวไหนเที่ยวเนี่ยอ๋อ อ๋อเดี๋ยวมาขอ มาเลย เอาเอามาแล้วเหรอ เอาเป็นว่า มาดีว่า มาดีว่ามาดี เรื่องของข้าเป็นไรจริงนะ เออเราวิจารณ์จะไม่ว่าเลยหรอ เอาหรอ เรามาวิ่งไล่ยิงแล้วรอบๆอันนี้หรอ เดินไหม ก็ ผมก็ไปไปเขาไปเป็น อย่าง ดูกันก็ได้วะ หวังว่าจะไม่ได้หยุดเสียเที่ยวนะ อืม เสียเที่ยว อุ้ยไม่เสียโว้ย ต่อไปต่อไปต่อไป อ๋อได้แล้ว อืม อืม อะไร อืม สามครั้งผ่านเว้ย อืมสองพันโว้ยสองพันโว้ย ไม่เข้าเฟียหรอกเว้ย โอ้โห เหมือนว่า ไม่ ไม่ ทุกคน ทุกคนฟังกันนะ มาจอกันนะฮะ เราจะไม่ทางยอมแพ้ โอ้ ไม่ว่า โอ้ย อืม ไม่เคยได้จังหวะ ดีๆกับเขาสักที เจ็ดร้อย นะไปภารกิจเรา อุ้ยน้ำมันก็จะหมด ถ้าเราใช้รถยนต์นี่ ไปน้ำมันก็จะประหยัดเฟรม ปีมา ผมเกลียดด่านนี้มากสุดเลย ด่าน แล้วก็จะมีกอง กองใส่เงิน ที่เงินจะเป็น เมื่อกี้มีตู้เซฟไม่ใช่หรอ โอเคทำภารกิจกัน ทำภารกิจอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเยอะเลย อืม อุ้ย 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 ยิงแม่นอย่างวะไอ้คนยิงระเบิดอะ มึงไม่ได้หนี แต่ว่าเดี๋ยวเจอกัน ไม่ได้หนี เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กล้ายิงปะล่ะ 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 เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เก่งจริงก็มาสู้ลูกซองอย่าไปคิดไอ้น้อง อยู่ไหนกัน ไหนครับ สองอ่ะ มันคืออย่าง นะครับ ไอเราก็งงเลยสิครับ เดี๋ยวตอนท้ายเรา จะนำทางไปเจอรังโจรนะ ไม่มีบล็อกไว้ไปไหน นี่มันทำพิธีกรรมบวงสรวงอะไรสักอย่าง ไม่มีบอกอ่ะ เนี่ยไม่มีบอกอ่ะ เจอแล้ว อายุไหนกัน อ๋อ มาจากไหนวะเนี่ย นี่เหรอ ไม่ใช่ มันจากไหนอ่ะ ต้องวิ่งว่า โว้โว้โว้ เอ้ยไปดิไปดิ อย่าหลบครับ หลบ หลบเอาแน่เอาแน่ เอาแน่ หลบไม่ใช่หน้าใช่ไหม อุ้ย อย่าไม่มีอ่ะ ของหน้าใครเอาเอา นี่อ่ะนี่อ่ะเอาไป มา เธอไม่ใช่แค่นี้หรอ เดี๋ยวแสงแสง โอ้โหเป็นก็เป็นกระ เอา เอ้ย ยืนตามกันนะเจ๊เหี้ย เหี้ยจริง ที่จะที่เก่งจะจัดมาไอ้น้อง จับโลบ้าน้อง โอ้ยนั่นนี่ ที่มันคืออะไรอะไรอะไรเนี่ยอ๋อ มันมีทยาแปลกๆเขาเอาคนมาชำแหละหรอ โอ้เข้าไปไม่ได้ เกมนี้จริงๆควรติดเรทนะ เหมือนข้างในจะมีอะไรสักอย่าง ที่ตรงไหนเนาะช่วย กระโดดไม่ได้นะไม่รู้ตัว แล้วก็มีคนที่มากางเต็นท์หลบภัยที่โดนพวกติดตาม มีรถหลอมมีรถหลอม อืม อืม ระเบิดมือกันนะ อืม อะไร อืมอะไร อะไร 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 อืม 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 ไปให้หมด สิ่งที่กินไปแล้วมันจะไม่ได้ มันจะไปได้วันนี้นะ รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่กินไปแล้ว ยังไม่ไง ยังไม่ไง ยัง ยังยัง มีแค่ อ๋อ ไปยิง ไปไปยิง ไปยิงอย่างนี้ ยังยัง อย่าให้งง อย่าให้งง อืมใจมันเป็นที่นะ ที่คือหมดไอ้น้องที่ไปน้องเป็น ที่เดินที่เจ้าผมเป็นน้องนั่นเองครับ จับมือกันครับ ภารกิจจบแล้ว จับมือนะ ไป นอนฟรีเว้ย กลับบ้าน อืมถอยสักนิดหนึ่งแล้วกัน ทีนี้จะดูยาวๆนะนะ ถ้าเขาให้แม่เดี๋ยวพอจบบ้านก็จบอีพี เพื่อเป็นเนื้อเรื่องไง นี่ไงเนื้อเรื่องจริงด้วย อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวนะ คือจะลง ลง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 ตามตามมา โอเค มา เออ อืม อืม อ่า ทุกคนตัวอีกทีแล้วกัน